แอบมานอนคอนโด อันนี้นอนข้างล่าง ฮะ ไหน ไหนอ่ะจ้าเหรอ เออนอนคอนโด นอนล่างทำไมลูก ฮะ ที่น้องไอ้นี่นอนคอนโด สามชั้นคอนโดสามชั้น เฮ้ยฝนตกแอบขึ้นคอนโดแล้วเว้ย ตกแอบขึ้นคอนโด เอา ที่นอนเหมาะเลย ฮะ อันนี้ไม่ขึ้นข้างบนเหรอลูก ฮะ ฮะจ้าไม่ขึ้นข้างบนอ่ะ จ้าเหรอ ฮะจ้าไม่ขึ้นข้างบนอ่ะลูก ฮะจ้าไม่ขึ้นข้างบนเหรอลูก จ้า ชมพู่นอนสบายเลยฝนตก ตาเหลียวม่องม่อง เกิดมานอนคอนโดทำไหมสามชั้นอีกชั้นสองชั้นไม่มีใครมานอน นี่นอนข้างล่าง ตอนนี้นอนข้างล่างเฉยเลย นินจาขี้เกียจขึ้น ชมพู่นอนสบาย ชมพู่นอนสบายเลย คอนโดเลย <laughs> ฝนตกด้วยโอ้ยปอแป๊ะปอแป๊ะ เห็นไหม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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลูก ฮะฮะ เฮ้ย เฮ้ย มามองกล้องอีกต่างหากไหม เออมองกล้องกันลูก สบายไหม ลมมาแล้วเห็นไหม ลมมาแล้ว จ้าจ้า จ้า หนาวไหมลูก โอ้ยไม่สนใจเลยจ้า จะกัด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 ใหญ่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 ตัวเดียวเลย ผู้ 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 เฮ้ยเอา ลุกขึ้นแล้วขึ้นไปข้างบนลุกขึ้นมันขึ้นมาข้างบนเลย นั่งบนเลย ไม่ไปไว้ ชมพู่ โอ้